สวัสดีครับ ยังไม่ตั้งสายเลย ไม่ได้จะมาเล่นกีตาร์ให้ฟังนะ วันนี้มีอะไรจะมาเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง ฟังกันไปเรื่อยๆครับ ครับก็ไม่อยากจะเร่งดังมากพอประมาณแล้วกัน ก็ เห็นไอ้กีตาร์นี้ใช่ไหมฮะนี่ก็เป็นที่ผมทำนะครับ ตอนนี้ทำไว้เล่นเองนะฮะ ก็มีคนสนใจมาบอกว่า จะขายไหม <laughs> ผมก็ไอ้ตัวนี้ไม่ขายนะครับ ก็ผมไม่ได้เก็บงานละเอียดเฟดก็เปลี่ยนเองอะไรทุกอย่างนะครับตอนนี้เปลี่ยนไปเรื่อยๆมันไหนมันใช้ได้ก็ยังไม่เปลี่ยนแต่เฟดคนละไซส์ด้วย ไม่ได้เก็บงานดีแต่ว่าคออะไรต่างๆก็ทำเป็น ลาย flame maple ที่ค่อนข้างจะโหดมากนะฮะ นะจะเรียกว่าเผาเลยก็ได้นะฮะทั้งเผาทั้ง flame นะฮะไหม้ร้อยไหม้นะครับ ตอนนี้ก็ไม่ได้เอา ยูรีเทนเคลือบชั้นแรกของเขาออกนะฮะ ไม้ก็ไม่ได้เปิดนะครับ ก็เลยมีไอเดียขึ้นมาว่า ผมจะทำใหม่เลย นะครับ โดย ดีไซน์แล้วก็ แต่งเติมไอเดียหลายๆอย่างลงไปนะครับโจทย์มีอยู่ว่า ดูเหมือนขี้เหร่ นะ เสียงดี ราคาไม่แพง เสียงและภาพก็คือสีอยู่ในระดับไฮเอนด์ ผมจะทำสีให้ออกมาเป็น ระดับเดียวกับกีตาร์ตัวประมาณ 2-3 แสนเลยนะฮะ คอยดูแล้วกันว่าผมจะทำได้ไหม นี่เป็นโจทย์ที่ท้าทายมากนะครับเอาละผมให้ดูเตรียมไม้ไว้ให้เป็น relic เลยนะฮะ relic เลย ไม้มีรอยด้วยตั้งใจแซะแงะงัดให้เละเทะเลยนะครับเหตุผลเพราะอะไร เพราะต้องการความเป็น relic ที่มาจาก นอกโลก ความรู้สึกคือมันเหมือนเป็น แคนยอนที่ถูกกัดเซาะด้วยลมด้วยพายุสุริยะหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง เคยเห็นแกรนด์แคนยอนนะฮะก็จะมีชั้น นะครับ ก็ถ้าเป็นต่างดาวก็จะมีเป็น metallic บ้างเป็นโลหะที่มันวาวบ้างเป็นชั้นของแร่ธาตุอะไรต่างๆถ้าพูดถึงจูปิเตอร์หรือดาวพฤหัสเนี่ยเราจะเห็นมันมีชั้นสีสีส้มสีอะไรหินถูกกัดเซาะหรือดาวอังคาร ผมจะทำสีแบบนั้นเลยนะ เหมือนกับ กีตาร์ ที่ราคาแพงนะ body ตัวนี้เป็นของ body มียี่ห้อนะคอนี่ก็เป็นของคอของตัวมียี่ห้อ นะครับ เป็นคอไม้เมเปิลอย่างดีเลยนะครับแล้วก็ fingerboard ก็เป็นเมเปิลด้วยรอยต่อไม้นี่แทบจะมองไม่ออกนะฮะ fingerboard กับตัว บาร์เขาเนี่ยนะฮะ นี่เอายูรีเทนออกหมดนะครับ เหลือแต่ไม้ล้วนๆทั้งหมดแล้วก็ finishing ที่เป็นยูรีเทนเคลือบตรงนี้ผมจะไม่เอาออกนะครับ นอกนั้นเนี่ย จะเป็นสีทั้งหมดนะครับ ให้ดูว่า จะทำได้ไหม nut ตัวนี้จะเป็นทองเหลืองนะครับ ลูกบิดนี่จะเป็นวินเทจล็อกสายนะครับ แบบวินเทจนะฮะแต่ล็อกสายนะครับ จองตัวนี้เป็น Wilkinson ตัวนี้จะใช้เป็น DiMarzio แล้วตัวนี้จะเป็นจริงๆมันเซาะร่องไว้สำหรับเป็น hum sing hum นะครับแต่ผมจะใส่เป็น hum sing sing นะครับก็ทุกอย่างเตรียมไว้หมดแล้ว สีจะออกมาในโทน ต่างดาวทะมึน แล้วก็ corrosion ก็คือถูกกัดเซาะ corrosion erosion นี่นะฮะ ก็จะถูกกัดเซาะแหว่งแหว่งว้าวว้าว metallic เลื่อมๆเป็นบางจุด นะ พูดไปก็คงบางคนก็อาจจะอ๋อนะ ถามว่าฝีมือจากคนไทย จะทำออกมาแบบนั้นได้ไหมคอยดูแล้วกันนะครับ ผมรู้วิธีทำ หลายๆสีหลายๆอย่างรู้วิธีทำนะครับ พอมีพื้นฐานศิลปะตั้งแต่อนุบาลมาบ้างนะฮะครูสอนวาดรูปเขาสอนไว้นะ คอนี้สวยทีเดียวนะครับสวยมากนะครับ ไม้แบบหัวโตนะ สวยมากนะครับ แต่ body นี้บอกเลยว่ามันจะบางนิดหนึ่ง ตั้งชื่อมันว่า Elite Comet Jupiter นะ <laughs> อุกาบาตจากดาวพฤหัส คอยดูแล้วกันนะครับ ตามเชียร์กัน ว่ามันจะออกมาได้จริงไหม แล้วสีมันจะเป็นตามที่ผมจินตนาการหรือคิดไว้แล้วมีประสบการณ์ที่เห็นมันไหม นะครับ สวยเสียงดี ราคาไม่แพง ยังไม่ได้ประกาศขายนะครับรอเสร็จรอ test เสียงรออะไรทุกอย่างให้เรียบร้อย นะครับ แล้วเจอกันตัวนี้ ขอบคุณมากครับ